มาพี่น้อง กินก๋วยเตี๋ยวนำกัน แซ่บๆจ้ะ ก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่จ้ะ ต้มเองนะพี่น้อง ต้มเองจ้ะ ต้มเองกินเองแซ่บเองนะพี่น้อง <coughs> ข้าวเที่ยง อากาศหนาวๆ กินฮ้อนๆนะพี่น้องนะ มา ซิมมันก่อน บ่ได้ปรุงเด้พี่น้อง ซื้อไอ้ แซ่บอยู่รสเนี่ย คือแบบซื้อน้ำมาเนาะ น้ำก๋วยเตี๋ยว ซอสนะ มันเป็นซอสเนาะ ซอสน้ำก๋วยเตี๋ยว เฮาก็มาต้มน้ำ ต้มลูกชิ้น คำใหญ่ๆ พี่น้องทางนั้นได้หยังกินน้อจ้ะ เบิ่งอยู่ทางใด มาจากทางใดกะพิมพ์บอกกันได้เด้อจ้ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้จันปารีสเนาะ จ้ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้นำแน่เด้อจ้ะ มา จันปารีส สาวจันต่างแดนนะคะ เฮ็ดงานอยู่ต่างแดนจ้ะ ปารีส ที่เอาลงท้ายด้วยจันปารีสเนี่ยก็คือว่า อยู่ปารีสเด้อจ้ะพี่น้อง เมืองหลวงของฝรั่งเศสเด้อจ้ะ มาอยู่นี่ก็โดนแล้วล่ะ ต้มใส่กะหล่ำนะ ใส่กะหล่ำ ใส่เห็ด พิมพ์มาทักทายด้วยค่ะ คอมเมนต์มาทักทายกันนะจ๊ะ ทางพุ้นได้หยังกิน เบิ่งอยู่ทางใด แนะนำกันมาได้ บอกกันได้นะจ๊ะ นะ เป็นมิตรที่ดีนะจ๊ะ จันปารีสอยู่ต่างประเทศก็งามงามพี่น้อง <laughs> คือสิบ่ได้กลับบ้านง่ายดอก แซ่บอยู่จ้ะ เผ็ด ใส่พริกป่นหลายโพด แต่แซ่บพี่น้อง แซ่บๆนัวๆ เป็นเด็กเส้นหนึ่งวันเพราะว่า มักมักเส้น มักกินเส้นจ้ะพี่น้อง ข้าวปุ้นแฮงแต่มักเด้อ ข้าวปุ้นกินจั่งใดก็บ่เบื่อน้ำยาป่าพี่น้อง น้ำยาป่าตีนไก่ เวลาเฮ็ดน่ะเฮ็ดเต็มหม้อบักใหญ่พี่น้อง กินได้สองมื้อ นั่งกินอยู่เหมิดมื้อก็ได้พี่น้อง เขาเจ้าคิดว่าเฮ็ดกินหลายคน ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยจ้ะพี่น้องจ้ะ คอมเมนต์เข้ามาหลายๆ ด้วยจ้ะ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ คนละหนึ่งคอมเมนต์นะคะ มักอ่านคอมเมนต์จ้ะพี่น้อง ส่วงแฮง อิ่มเลยนะจ๊ะ บ่อิ่มก็จักสิว่าจั่งใด <laughs> ไม่อิ่มก็ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะพี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้จันปารีสนำแน่เด้อค่ะ สาวจันปารีสในต่างแดนนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบายค่ะ